จับตาสั่งฟ้องอดีตผู้กำกับโจ้เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนมีรายงานความคืบหน้าคดีอดีตผู้กำกับโจ้หลังจากที่อัยการสูงสุดเตรียมแถลงกรณีคณะทำงานจะมีการสั่งฟ้องผู้กำกับโจ้หรือพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลพร้อมพวกรวม 7 คนในวันที่ 15 พฤศจิกายนซึ่งในวันที่ 14 มีรายงานว่าทางพนักงานอัยการได้ยื่นคำร้องฝากขังผู้กำกับโจ้ผลัดที่ 7 โดยมีพันตำรวจเอกทิติสันหรือผู้กำกับโจ้กับลูกน้องอีกหนึ่งนายคือร้อยตำรวจโทธรณินทร์ มาศวรรณาซึ่งจะครบกำหนดฝากขังผลัดสุดท้ายรวม 84 วันในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ซึ่งถ้าอัยการไม่สามารถสั่งฟ้องได้ทันจะต้องปล่อยตัวตามกฎหมายส่วนที่เหลือผู้ต้องหาสำนวนศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางคดีหมายเลขดำที่ฝฝา 9-10/2564 ประกอบด้วยดาบตำรวจวิสุทธิ์บุเขียวพันตำรวจตรีวิโรจน์ดิษทองร้อยตำรวจเอกทรงยศไครนาคดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นและ10ตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็วจะครบกำหนดฝากขังครั้งสุดท้ายคือครั้งที่ 7 รวม 84 วันในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ทว่าอย่างไรก็ตามถ้าพยานหลักฐานในคดีครบถ้วนสมบูรณ์พนักงานอัยการสามารถยื่นฟ้องผู้กำกับโจ้และลูกน้องรวมทั้งหมด 7 คนต่อศาลอาญาคดีทุจริตได้พร้อมกันเลยอย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไรทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ